กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2524 ที่ตั้งเดิมค่ายพระยอดเมืองขวาง ตำบลกุลุคุ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลในนามหน่วย กองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 3 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2526 เคลื่อนย้ายจากค่ายพระยอดเมืองขวาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2528 ได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2528 ได้แปรสภาพจากกองพันทหารราบเบามาเป็นกองพันทหารราบมาตรฐาน วันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลในนามหน่วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 เกียรติประวัติที่สำคัญของหน่วย ปีพุทธศักราช 2530 จัดกำลังพล 1 กองพันทหารราบ เข้าปฏิบัติภารกิจผลักดันการลุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายตรงข้าม พื้นที่ช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพันโทจุรินทร์ เรืองธรรม เป็นผู้บังคับกองพัน ปีพุทธศักราช 2548 จัดกำลังพล 1 กองร้อยทหารราบ ทำการฝึกร่วมผสมกองทัพบกไทยและกองทัพบกออสเตรเลีย รหัสการฝึก Temple Jade 05 และจัดกำลังพล1กองพันทหารราบเข้าปฏิบัติภารกิจสนับสนุนกองทัพภาคที่ 4 ป้องกันชายแดนไทยพม่าพื้นที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนอง ซึ่งได้เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญคือในวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติคลื่นยักษ์สึนามิเข้าถล่มในพื้นที่อำเภอกะเปอร์ กิ่งอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง หน่วยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลืออพยพราษฎรออกจากพื้นที่อันตรายไปยังพื้นที่ปลอดภัย พร้อมทั้งได้ดำเนินการค้นหาศพผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม ถึงวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 จากนั้นปีพุทธศักราช 2549 จัดกำลังพล1กองพันทหารราบ ปฏิบัติภารกิจพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ พื้นที่อำเภอยะหริ่ง อำเภอสายบุรี อำเภอปานาระ และอำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี โดยมีพันโทธวัชชัยแจ้งประจักษ์เป็นผู้บังคับกองพัน ปีพุทธศักราช 2552 จัดกำลังพล1กองพันทหารราบ ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ภูมะเขือ อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญคือ เกิดการรบปะทะครั้งที่ 1 มีผู้เสียชีวิตจำนวน 2 นาย และได้รับบาดเจ็บจำนวน 10 นาย โดยมีพันโททฤษฎีคงชนะเป็นผู้บังคับกองพัน ปีพุทธศักราช 2554 จัดกำลังพล1กองพันทหารราบ ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ภูมะเขือ อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญคือ เกิดการรบปะทะครั้งที่ 2 อย่างเต็มรูปแบบ มีผู้เสียชีวิตจำนวน 1 นาย ได้รับบาดเจ็บจำนวน 7 นาย และถูกจับเป็นเชลยจำนวน 1 นาย โดยมีพันโทโถมวัฒน์สว่างวิทย์เป็นผู้บังคับกองพัน เมื่อวันที่ 23 ถึง 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 จัดกำลัง1กองร้อยทหารราบ และจัดตั้งกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัย ประจำพื้นที่สนามหอชั่วคราว โรงเรียนผาน้ำทิพย์วิทยา ตำบลผาน้ำย้อย จังหวัดร้อยเอ็ด ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ทรงปฏิบัติภารกิจถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทาน ณ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพันโทวุฒิชัยยศพิทักษ์เป็นผู้บังคับกองพัน ตั้งแต่อดีตมีผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับกองพันมาแล้วจำนวน 13 นาย ปัจจุบันมีพันโทภานุวัฒน์เหล็กยังเป็นผู้บังคับกองพันท่านที่ 14